สวัสดีครับนักเรียน วันนี้ในวิชาคณิตศาสตร์ของเรา เรามาพบกันในหัวข้อเรื่อง โจทย์ปัญหา ซึ่งเป็นโจทย์ปัญหาการบวกการลบนะครับ จะเป็นอย่างไรถ้าพร้อมกันแล้วเราไปรับชมกันได้เลยครับ การวิเคราะห์โจทย์ปัญหา อ่าวันนี้เราจะมาทำแบบฝึกหัดหน้า ยี่สิบแปด กันนะครับ อ่าเริ่มกันเลย การวิเคราะห์โจทย์ปัญหาเนี่ย หลักการในการวิเคราะห์โจทย์ปัญหาก็คือ หนึ่ง อ่านโจทย์ให้เข้าใจอย่างน้อย สอง ครั้งนะครับเนาะ สอง หาคำถามในโจทย์ให้ทราบให้ทราบว่าโจทย์เนี่ยถามอะไร อ่า หาวิธีการคำนวณโดยใช้การดำเนินการบวกลบคูณหรือหารนะครับ อ่า แบบฝึกหัดที่หนึ่ง ข้อที่หนึ่ง ในวันเสาร์มีคนมาดูฟุตบอล เจ็ดร้อยยี่สิบสอง คน และในวันอาทิตย์มีคนมาดูฟุตบอล หนึ่งพันยี่สิบห้า คน อยากทราบว่ากอไก่ ในวันอาทิตย์มีคนมาดูฟุตบอลมากกว่าวันเสาร์กี่คน ขอไข่ทั้งสองวันมีคนมาดูฟุตบอลรวมกันทั้งสิ้นกี่คน อ่า เริ่มจากคำถามที่หนึ่งกอไก่นะ เป็นการหาค่าความต่างของจำนวนจริงไหม ถ้าหาค่าความแตกต่างก็คือการ ลบครับ อ่า ซึ่งจะได้ประโยคสัญลักษณ์ก็คือ นี่ หนึ่งพันสองร้อยยี่สิบห้า ลบ เจ็ดร้อยยี่สิบสอง นะครับ อ่า เริ่มจากวันอาทิตย์คนมาดูฟุตบอล หนึ่งพันยี่สิบห้า คน แล้วก็วันเสาร์มีคนมาดูฟุตบอล เจ็ดร้อยยี่สิบสอง คน ซึ่งต้องนำมาลบกันนะครับ อ่า วันอาทิตย์มีคนมาดูฟุตบอลมากกว่าวันเสาร์กี่คน อ่ะ เราก็ต้องลบกันนะ อ่ะ เราลบกันได้เท่าไหร่เอ่ย คำตอบที่ได้ก็คือ สามร้อยสาม คนนะครับ เพราะฉะนั้นวันอาทิตย์มีคนมาดูฟุตบอลมากกว่าวันเสาร์ทั้งหมด สามร้อยสาม คนครับ นี่ อ่า สามารถเขียนได้แบบนี้เลยนะ อ่ะ ต่อไปมาดูขอไข่กันบ้าง เรารวมกันทั้งวันเสาร์และวันอาทิตย์ เพราะฉะนั้นต้องเป็นการบวก อ่า นี่การบวก ประโยคสัญลักษณ์ก็คือ อ่า หนึ่งพันยี่สิบห้า บวกกับ เจ็ดร้อยยี่สิบสอง ครับ เริ่มจากวันอาทิตย์มีคนมาดูฟุตบอล หนึ่งพันยี่สิบห้า คน วันเสาร์มีคนมาดูฟุตบอล เจ็ดร้อยยี่สิบสอง คนเอามารวมกัน จะได้ว่าทั้งสองวันมีคนมาดูฟุตบอลทั้งหมดกี่คน อ่ะ ลองคำนวณดูซิจะทำได้หรือเปล่า อ่ะ เป็นอย่างไรบ้างครับ คำตอบที่ได้ก็คือ หนึ่งพันเจ็ดร้อยสี่สิบเจ็ด คน ถูกต้องครับ เก่งมาก อ่า เพราะฉะนั้นทั้งสองวันมีคนมาดูฟุตบอลทั้งสิ้น หนึ่งพันสี่ร้อย เอ้ย ขอโทษครับ หนึ่งพันเจ็ดร้อยสี่สิบเจ็ด คนนะครับ ข้อที่สองนะ ในห้องสมุดมีหนังสือเกี่ยวกับสัตว์ทั้งหมด สองพันสี่ร้อยยี่สิบแปด เล่ม และหนังสือเกี่ยวกับยานพาหนะ หนึ่งพันสองร้อยสามสิบเก้า เล่ม อยากทราบว่าคำถามแล้วนะ กอไก่ มีหนังสือเกี่ยวกับสัตว์มากกว่าหนังสือเกี่ยวกับยานพาหนะกี่เล่ม อ่ะ ขอไข่ มีหนังสือทั้งสองชนิดรวมกันกี่เล่ม ใช่ไหม อ่า เริ่มจากมีหนังสือเกี่ยวกับสัตว์มากกว่าหนังสือเกี่ยวกับยานพาหนะกี่เล่มคือข้อกอไก่นะครับ มันเป็นยังไงเอ่ย มันหาความแตกต่างเพราะว่ามันอยากรู้ว่าสัตว์มันมากกว่ายานพาหนะ ถูกไหม อ่า ก็จะได้เป็นนี่ สองพันสี่ร้อยยี่สิบสี่ ลบ หนึ่งพันสองร้อยสามสิบเก้า เขียนกัน มีหนังสือเกี่ยวกับสัตว์ สองพันสี่ร้อยยี่สิบแปด เล่มนะครับ อ่า แล้วก็มีหนังสือเกี่ยวกับยานพาหนะทั้งหมด หนึ่งพันสองร้อยสามสิบเก้า เล่มนะครับ อ่า ถ้าเราลบกันเราจะได้เท่าไหร่ครับ ติ้งตอง ติ้งตอง โอเค คำตอบที่ได้ก็คือ หนึ่งพันหนึ่งร้อยแปดสิบเก้า เล่มนะครับ อ่ะ มีหนังสือเกี่ยวกับสัตว์มากกว่า หนึ่งพันหนึ่งร้อยแปดสิบเก้า เล่มครับผม ขอไข่นะ มีหนังสือสองชนิดรวมกัน ข้อขอไข่ครับรวมกัน แสดงว่าเราต้องเอาไปบวกนะ ถ้าเราเอาไปบวกเราจะได้เป็นนี่ สองพันสี่ร้อยยี่สิบแปด บวก หนึ่งพันสองร้อยสามสิบเก้า จะได้เป็นมีหนังสือเกี่ยวกับศาสตร์ สองพันสี่ร้อยยี่สิบแปด เล่ม แล้วก็มีหนังสือเกี่ยวกับยานพาหนะทั้งหมด หนึ่งพันสองร้อยสามสิบเก้า เล่มครับนะ มีหนังสือทั้งสองรวมกันเท่าไหร่อ่ะลองรวมดูซิอ่ะคำตอบที่ได้ก็คือ สามพันหกร้อยหกสิบเจ็ด เล่ม สรุปตอบด้วยนะ ก็คือมีหนังสือทั้งสองรวมกัน สามพันหกร้อยหกสิบเจ็ด เล่มครับ ข้อที่สาม จ้อยซื้อสมุดราคา สิบเอ็ดบาทห้าสิบสตางค์หรือ สิบเอ็ดจุดห้าศูนย์ บาทนะครับ หนังสือ ยี่สิบเอ็ดจุดห้าศูนย์ บาท ยี่สิบเอ็ดจุดห้าศูนย์ ก็คือ ยี่สิบเอ็ดบาทห้าสิบสตางค์นะครับ แล้วก็ไม้บรรทัดทั้งหมด สามสิบแปด บาท จ้อยใช้เงินซื้อของรวมทั้งสิ้นเท่าไหร่ เอ๊ะ รวมทั้งสิ้นเท่าไหร่ แสดงว่าข้อกอไก่เป็นการบวก ข้อขอไข่นะ จ้อยใช้เงิน เอ้ย ขอโทษครับ ถ้าจ้อยให้เงินคนขายไป หนึ่งร้อยห้าสิบ บาท จะได้รับเงินทอนเท่าไหร่ การให้เงินไป แม่ค้าทอนกลับมาแสดงว่ามันต้องเป็นการลบนะครับ เพราะว่าเอาเงินที่เราจ่ายไปหักต้นทุน เอ้ย หักราคาสินค้าออก เขาก็จะทอนกลับมาให้เรานะครับ อ่า ซึ่งมีคอมเมนต์เล็กๆด้วยว่าการบวก <coughs> ซึ่งมีคอมเมนต์เล็กๆด้วยว่าการบวกลบทศนิยม ตามแนวตั้งของเราเนี่ย จุดทศนิยมต้องตรงกันนะ และถ้ามีจุดทศนิยม เห็นเลข สามสิบแปด ไหม เราต้องเปลี่ยนเป็น สามสิบแปดจุดศูนย์ศูนย์ บาท เพื่อให้เข้าใจง่ายขึ้นนะครับ เริ่มจากข้อกอไก่ เป็นการรวมสิน รวมราคาสินค้าทั้ง ทั้งหมดใช่ไหม ก็จะได้เป็นนี่ สิบเอ็ดจุดห้าศูนย์ บวก ยี่สิบเอ็ดจุดห้าศูนย์ บวก สามสิบแปดจุดศูนย์ศูนย์ นะครับ ถ้าเรารวมเราจะแจกแจงว่าเป็นจ้อยซื้อสมุดเป็น สิบเอ็ดจุดห้าศูนย์ บาท จ้อยซื้อหนังสือเป็น ยี่สิบเอ็ดจุดห้าศูนย์ บาท และซื้อไม้บรรทัดเป็น สามสิบแปดจุดห้าศูนย์ บาท เห็นไหมครับ ถ้าเรารวมกันเราก็จะรวมจากหลักส่วนสิบก็คือตัวสุดท้ายของเราที่เป็นศูนย์เนี่ย รวมออกมาเนาะไล่ไปทีละหลักเหมือนกันเลยนะครับ คำตอบที่ได้ก็คือ ก็คือ เจ็ดสิบเอ็ดจุดศูนย์ศูนย์ ครับอ่าซึ่งครูหวังว่าเราน่าจะทำได้เนาะ ต่อไปข้อที่สอง ขอไข่ อ่ะประโยคสัญลักษณ์คืออะไร จ่ายเงินไปหนึ่งร้อยห้าสิบบาท แม่ค้าหักเงินหนึ่งร้อยห้าสิบบาทของเราออกเป็นค่าของที่เราซื้อไปถูกไหม แล้วเขาก็ทอนกลับมาให้เรา แสดงว่าเป็นการลบนะครับ นี่ก็คือหนึ่งร้อยห้าสิบลบ เอ๊ะ คุณครู เจ็ดสิบเอ็ด มาจากไหน เจ็ดสิบเอ็ด มาจากข้อกอไก่คือราคาสินค้ารวม แล้ว ศูนย์ศูนย์ หายไปไหน ศูนย์ศูนย์ เราไม่ต้องใส่ก็ได้นะครับ เพราะว่า เจ็ดสิบเอ็ดจุดศูนย์ศูนย์ คือ เจ็ดสิบเอ็ด บาท ศูนย์ศูนย์ สตางค์ ซึ่ง ศูนย์ศูนย์ สตางค์ไม่มีค่าอะไรอยู่แล้ว ดังนั้นเราจึงได้เป็น หนึ่งร้อยห้าสิบ ลบ เจ็ดสิบเอ็ด นะครับ วิธีทำเริ่มจากจ้อยให้เงินคนขายไป หนึ่งร้อยห้าสิบ บาท จ้อยซื้อของรวม เจ็ดสิบเอ็ด บาท นำมาลบกัน คำตอบที่ได้ก็คือ คือเท่าไหร่เอ่ย ลองคิดสิ คำตอบที่ได้ก็คือ เจ็ดสิบเก้า บาทครับผม อ่า ไปต่อนะ คณิตคิดเร็วอันนี้เราน่าจะทำได้อยู่แล้ว ครูขออนุญาตเฉลยเลยนะครับ เฉลยโดยการเอา ยี่สิบเอ็ด มาบวกกับ เก้า ในอันแรกนะครับ ก็จะเป็น สามสิบ ต่อไป สี่สิบห้า บวก เก้า ห้าสิบสี่ ห้าสิบสอง บวก เก้า หกสิบเอ็ด ห้าสิบเก้า บวก เก้า หกสิบแปด เจ็ดสิบห้า บวก เก้า แปดสิบสี่ ยี่สิบเอ็ด บวก เจ็ด ยี่สิบแปด สี่สิบห้า บวก เจ็ด ห้าสิบสอง ห้าสิบสอง บวก เจ็ด ห้าสิบเก้า ห้าสิบเก้า บวก เจ็ด หกสิบหก และ เจ็ดสิบห้า บวก เจ็ด แปดสิบสอง ครับ ต่อไปเรามาดูแบบฝึกหัดที่สองกัน แบบฝึกหัดที่สองบอกว่านักเรียนชั้นป สี่ทับหนึ่ง สอบได้คะแนนรวม หนึ่งพันหนึ่งร้อยสี่สิบ คะแนน ถ้าชั้น อุ๊ย ขอโทษครับ และชั้นป สี่ทับสอง ได้ หนึ่งพันแปดสิบเก้า คะแนน นักเรียนชั้นป สี่ทับหนึ่ง สอบได้คะแนนมากกว่าชั้นป สี่ทับสอง เท่าไร ข้อขอไข่ นักเรียนทั้งสองห้องสอบได้คะแนนรวมเท่าไหร่นะครับ ประโยคสัญลักษณ์ในข้อกอไก่ของเราก็คือการลบออก เพราะว่าเขาถามหาว่า สี่ทับหนึ่ง มากกว่า สี่ทับสอง เท่าไหร่นะ เราก็เขียนออกมาเลยครับ สี่ทับหนึ่ง สอบได้รวมเป็น หนึ่งพันหนึ่งร้อยสี่สิบ คะแนน สี่ทับสอง สอบได้รวมเป็น หนึ่งพันแปดสิบเก้า คะแนน นำมาลบกัน ถ้าเรานำมาลบกันก็จะได้เป็น ติ๊กตัก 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 ห้าสิบเอ็ด คะแนนครับผม เนาะ แล้วก็สรุปให้ด้วยนะ ต่อไปข้อขอไข่ครับ นักเรียนทั้งสองห้องสอบได้คะแนนรวมกันเห็นไหม รวมกันก็จะได้มาเป็น หนึ่งพันหนึ่งร้อยสี่สิบ บวกกับ หนึ่งพันแปดสิบเก้า นั่นเอง นักเรียนชั้นป สี่ทับหนึ่ง สอบได้รวมกัน หนึ่งพันหนึ่งร้อยสี่สิบ คะแนน ป สี่ทับสอง สอบได้คะแนนรวมกัน หนึ่งพันแปดสิบเก้า คะแนน นักเรียน <coughs> นักเรียนทั้งสองห้องได้คะแนนรวมกันคือ เท่าไหร่ครับ อ่า สองพันสองร้อยยี่สิบเก้า คะแนน แล้วก็สรุปออกมา นักเรียนทั้งสองห้องสอบได้คะแนนรวมกัน สองพันสองร้อยยี่สิบเก้า คะแนนครับ อ่ะ ต่อไปนะ จ้อยสูง หนึ่งร้อยสิบแปด เซน แจงสูง เก้าสิบสอง เซน คำถาม แจงเตี้ยกว่าจ้อยเท่าไหร่ แตง <coughs> แจงเตี้ยกว่าจ้อย แสดงว่าจ้อยต้องมากกว่าแจง อันนี้คำถามข้อที่หนึ่งนะ ข้อที่สอง ทั้งสองมีความสูงรวมเท่าไหร่ แต่สิ่งที่น่าสนใจก็คือประโยชน์สัญลักษณ์ของข้อกอไก่ โจทย์บอกว่าแจงเตี้ยกว่าจ้อย เราจะเอา เก้าสิบสอง มาลบกับ หนึ่งร้อยสิบแปด ไม่ได้นะ เราต้องมองกลับจ้อยสูงกว่าแจง แสดงว่าต้องเอา หนึ่งร้อยสิบแปด ลบ เก้าสิบสอง ครับ เราก็เริ่มจากจ้อยมีความสูง หนึ่งร้อยสิบแปด เซนติเมตร และแจงมีความสูง เก้าสิบสอง เซนติเมตร อ่า จ้อยสูงกว่าแจงอยู่ทั้งหมด ได้ ยี่สิบหก นะครับ อ่า แสดงว่าจ้อยสูงกว่าแจงอยู่ ยี่สิบหก เซน หรือเราอาจจะเขียนได้ว่าแจงเนี่ยเตี้ยกว่าจ้อย ยี่สิบหก เซนติเมตรได้เหมือนกันนะครับ ข้อขอไข่ทั้งสองมีความสูงรวมกันเท่าไร รวมกันเท่าไรเราจึงเอามาบวกกัน ก็เริ่มเลยจ้อยสูงหนึ่งร้อยสิบแปดเซนติเมตร แจงสูงเก้าสิบสองเซนติเมตร นำมารวมกันได้เป็น อ่า เก่งมากครับ สองร้อยสิบ เซนติเมตรครับผม อ่ะก็สรุปทั้งสองคนสูงรวมกัน สองร้อยสิบ เซนติเมตรนะ หรือ สองเมตรสิบ เซนติเมตรครับ อ่า แบบฝึกหัดที่สามและแบบฝึกหัดที่สี่ คุณครูอยากให้พวกเราทำเองนะ เป็นการบ้านนะครับนักเรียน <laughs> เนาะ อ่ะ ลองทำดูครับ สู้ๆครับ หวังว่าเราจะเข้าใจกับมันเนาะ สนุกไปกับมันคณิตศาสตร์ อ่ะ เป็นอย่างไรกันบ้างครับนักเรียนสำหรับการเรียนเรื่องโจทย์ปัญหาการบวกการลบเนาะ ซึ่งคุณครูหวังว่าเราจะมีความสุขกับการเรียนวันนี้นะครับ แล้วพบกันใหม่ในวิดีโอถัดไป สวัสดีครับ